สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการ Man Man Kao Do Kan ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะสำหรับการแข่งบอลประจำทุก สี่ ปี หรือบอลยูโร เป็นบอลที่จัดแข่งเฉพาะในทวีปยุโรป เหมือนบอลโลกแต่แค่ว่าเป็นบอลยูโร เนื่องจากใกล้เทศกาลฟุตบอลเข้ามาเราก็เลยอยากจะแนะนำการ์ตูนฟุตบอลที่เรารู้จักแล้วก็คิดว่ามันสนุกให้ทุกคนได้รู้จักนะครับสำหรับเรื่องแรกก็คือ Keppeki Danshi! Aoyama-Kun เป็นการ์ตูนที่ถูกสร้างจากคุณทาคุซากาโมโตะ เป็นการ์ตูนที่มีเนื้อเรื่องประมาณพระเอกที่เป็นคนรักความสะอาดมากๆ แต่ว่ากลับชอบเล่นฟุตบอล ทำให้พระเอกมีความสามารถพิเศษในการเลี้ยงหลบคู่แข่งและไม่โดนตัวใครเลย ซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้สำหรับผมผมคิดว่ามันสนุกมากถึงจะถูกตัดจบในซีซั่นเดียว สิบสอง ตอนก็เถอะ เนื่องจากความฮิตของมัน ไม่เท่า light novel แล้วก็หนังสือการ์ตูนที่ถูกทำออกมา เรื่องที่สองก็คือ The Killer Pass ดาวเตะฟ้าประทาน เป็นการ์ตูนของประเทศไทยถูกสร้างมาโดยคนไทยนะครับ ใน Montivate Gaming การ์ตูนเรื่องนี้จะเล่าไปที่เด็กคนหนึ่งที่ชื่อมาวิน เป็นเด็กที่มีความสามารถในการเล่นบอลสูงมาก แต่กลับเป็นโรคหอบ เขาจึงถูกครอบครัวสั่งห้ามเล่นบอล และวันหนึ่งก็ได้กลับมาเล่นบอลอีกครั้ง เป็นถึงตัวหลักของโรงเรียน เรื่องนี้สำหรับผมผมคิดว่ามันสนุกนะสำหรับคนที่ติดตามการ์ตูนไทย เพราะว่าด้วยเนื้อเรื่องหรืออะไรผมคิดว่ามันทำให้ดูน่าติดตามมากๆ แล้วก็เรื่องนี้มีเฉพาะเป็นอ่านนะครับ อยู่ในเว็บตูนเข้าไปอ่านฟรีได้เลย ตอนนี้มีประมาณ สามสิบ กว่าตอน แล้วก็เรื่องที่สามนะครับ คือเรื่อง Buildup เป็นการ์ตูนเกาหลี เรื่องนี้เป็นการ์ตูนฟุตบอลที่ผมคิดว่าดีที่สุดในตอนนี้สำหรับตัวผมนะ เป็นเรื่องของพระเอกที่มีความรักฟุตบอลมาตั้งแต่เด็ก แต่ด้วยรูปร่างกายที่อ้วนจึงถูกเพื่อนแกล้งมาตั้งแต่เด็กให้เป็นเด็กเก็บบอลและไม่เคยได้เตะบอลกับใครเลยสักครั้ง เนื้อเรื่องตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าสนใจมากๆ แล้วก็ทำให้ดูน่าติดตามมากๆ แล้วก็มีความสมจริงในฐานะการ์ตูนฟุตบอลที่สุดเลยก็ว่าได้ในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมา สำหรับเรื่องนี้ก็เหมือนกับเรื่อง The Killer Pass ที่เป็นการ์ตูนของเว็บตูน แล้วก็มีให้อ่านแค่ในเว็บตูนไม่มีอนิเมะหรืออะไร แต่ผมคิดว่าไม่แน่เรื่องนี้อนาคตมีสิทธิ์ที่จะได้ทำ โอเคครับ มาต่อที่เรื่องต่อไปนะ ก็คือเรื่อง Inazuma Eleven หรือนักเตะแข้งสายฟ้า เรื่องนี้ถูกเขียนโดยคุณยาบุโนะเทนยะมีจำนวนมังงะทั้งหมด สิบ เล่มนะครับ แล้วก็นำมาถูกสร้างเป็นอนิเมะ ซึ่งมีทั้งหมด ห้า ภาค ภาคแรกคือภาค Inazuma Eleven มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตอน ภาคที่สองคือ Inazuma Eleven Go มีทั้งหมด เจ็ด เล่ม แล้วก็ภาคต่อมาเป็น Inazuma Go ที่ถูกทำอนิเมะ มีทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ตอน แล้วก็ต่อมาคือเรื่อง Inazuma Eleven Go โคริโนสโตนมีจำนวนตอนทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ตอน แล้วก็ Inazuma Eleven Go Galaxy มีทั้งหมด สี่สิบสาม ตอน แล้วก็มาจบที่เรื่องสุดท้ายนะครับ ซึ่งคิดว่าทุกคนคงน่าจะรู้จักหรือเคยได้ยินการ์ตูนฟุตบอลตำนานผู้เป็นจุดเริ่มต้นของการ์ตูนทุกเรื่อง คือเรื่องกัปตันซึบาสะ เรื่องนี้ถูกเขียนโดยคุณโยอิจิทาคาฮาชิ เรื่องนี้นะครับมีทั้งหมด เจ็ด ภาค แล้วเดี๋ยวผมจะไล่มาให้ฟังนะครับ ภาคแรกมีทั้งหมด สามสิบเจ็ด เล่ม ภาคที่สองมีทั้งหมด สิบแปด เล่ม ภาคที่สามมีทั้งหมด สิบห้า เล่ม ภาคที่สี่มีทั้งหมด สิบสอง เล่ม ภาคที่ห้ามีทั้งหมด ยี่สิบสี่ เล่ม ภาคที่หกมีทั้งหมด ห้าสิบแปด เล่ม แล้วก็ภาค Rising Sun นะครับ ซึ่งภาคนี้ยังมีจำนวนที่ไม่แน่ชัด ซึ่งทางด้านอนิเมะนะครับได้ถูกกำกับโดยคุณฮิโรโยชิ มิโนซุบุ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตอน แล้วก็อนิเมะภาคสองนะครับที่ถูกมาทำต่อเป็นกัปตันซึบาสะเจถูกกำกับโดยคุณฮิโรชิฟุกุโทมิ มีทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ตอน แล้วก็กัปตันซึบาสะภาคสุดท้ายก่อนที่จะมาถูกรีเมคทำอีกรอบนะครับ คือภาค Road to สองพันสอง อันนี้ถูกกำกับโดยคุณกิซาบุโร่ซุงิอิ มีทั้งหมด ห้าสิบสอง ตอน ซึ่งเรื่องย่อของกัปตันซึบาสะนะครับ คือเรื่องของเจ้าหนุ่มน้อยซึบาสะที่มีใจรักฟุตบอลมาก และค่อยๆพัฒนาได้ถูกฝึกสอนโดยนักบอลจากประเทศบราซิล ซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้สำหรับผมผมคิดว่ามันเป็นการ์ตูนด้านบวก ซึ่งมันเป็นมีความ positive แบบการ์ตูนสมัยก่อนที่การ์ตูนสมัยนี้ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ แล้วก็ให้ความน่ารักในทางด้านการ์ตูนให้รู้สึกว่าเด็กอยากดู โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ ห้า เรื่องที่ผมแนะนำมา ซึ่งการ์ตูน ห้า เรื่องสำหรับผมนี่คือการ์ตูนฟุตบอลที่คิดว่าสนุก แล้วก็มีความ positive ในด้านฟุตบอล ถ้าเป็นผมเมื่อก่อนที่ชอบเตะบอลก็คือจะชอบการ์ตูนเรื่องนี้พวกนี้มาก แล้วก็คิดว่าการ์ตูนพวกนี้ก็คงอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนนะครับ แล้วก็ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ กำลังจะมาแล้วอีก ห้า วันหลังจากคลิปเราลง โอเคครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ